สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอัก
สวัสดีครั บสวัสดีคร บ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i นะครับ กับ วีเจ ฟีฟ่า และผม วีเจ เอกครับ
รับรองว่านะคะในรายการของเราก็จะเต็มอิ่มอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่วัยรุ่นกำลังฮิตกำลังอินอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอน
ครับ อย่างตอนนี้ มีซิงเกิลใหม่ๆออกมาเยอะแยะมากมายจากหลากหลายศิลปินเราก็เลยจะต้องเชิญศิลปินสักอันหนึ่งคนในวันนี้ที่เขามีเพลงใหม่ๆออกมาเนี่ยมานั่งพูดคุยในรายการกับเราเลย
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะรู้ว่าเป็นศิลปินคนไหน แล้วก็จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
ครับ
มาทบทวนช่องทางการสื่อสารกันสักนิดนึงค่ะ SMS ของเรา 4221441 www.channelvthailand.com นะคะ
ใช่แล้ว
Line แล้วก็ Instagram Facebook เราก็มีเหมือนกันนะ Channel V Thailand แล้วก็ Twitter ด้วย @channelvthai นั่นเองค่ะ
ครับผม และแน่นอนครับตอนนี้ไฮไลท์ในรายการของเราที่จะเกิดขึ้นบ้างในวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเรามีซ่ารับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญร่วมรายการกับเราด้วย แล้วก็เชื่อว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนคุณจะต้องเคยได้ยินเพลงนี้อย่างแน่นอนนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าคนไม่สำคัญ เขาบอกว่าที่ประเทศจีนเขาเรียนหนักมาก เขาก็เลยมีวิธีที่จะทำให้ตื่นอยู่ตลอดเวลา
ก่อการซ่า
เริ่มต้นช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะด้วยก่อการซ่า
เพลงใหม่ๆเพลงเจ๋งๆเพลงคูลๆนี่ครับผมมาแนะนำให้ได้ทราบกันในช่วงนี้ครับ
เพลงแรกเลยวงนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในวงที่กำลังโปรดปรานอยู่ตอนนี้โดยส่วนตัวนะคะ Chvrches นั่นเองกำลังมาแรงเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็พวกเขารวมตัวกันตั้งแต่ปี 2011 แต่ว่าตอนปี
ครับ
2013 เนี่ยก็ติดอยู่ในอันดับ 5 นะคะของ BBC Sound of 2013
ด้วย
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า most promising new music talent เป็นวง Electropop 3 ชิ้นจาก Glasgow
มีความสามารถมากๆนะ
ใช่ แล้วก็อาจจะเป็น sound ที่แปลกใหม่
ใช่แล้ว
อาจจะไม่ค่อยได้ฟังกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาก็ประสบความสำเร็จมาก ๆเลยกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ครับ
Mother We Share แต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งซิงเกิลมาให้ได้ฟังกัน Lies นั่นเองค่ะ ค่ะ
ส่วนเพลงที่2ของเราที่จะแนะนำกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คืองานจาก Vance Joy นั่นเอง กับเพลง Riptide
เป็นหนุ่มเซอร์หนุ่มเซอร์
จากออสเตรเลียนี่คือหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเขาจบด้านกฎหมายแต่ก็คือจบทางด้านของศิลปะทางด้านของการดนตรีด้วยแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยากทำงานทางด้านกฎหมายก็เลยเดินทางตามความฝันของตัวเองไปแบบเป็นนักดนตรีนะฮะนักร้องในผับก่อนเริ่มต้นมีพร้อมกับมีอูคูเลเล่หนึ่งตัวก็แบบไปเล่นหาเงินได้ละ
ค่ะ อ๋อแล้วก็เปิดเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเล็กๆแล้วเห็นว่าขายดิบขายดีเลย
ใช่แล้ว ก็ไปไปมาๆก็เลยมานี่เลยครับผมเป็นนักร้องแบบเต็มตัวเลยที่สำคัญได้รับรางวัลนะครับในระดับ2นะครับแผ่นเสียงทองคำขาวของออสเตรเลียมาแล้ว
ก็เป็นเพลงใหม่ๆที่มาอัปเดตให้ได้ฟังกันในวันนี้นะคะก่อนจะไปชมมิวสิกวิดีโอทั้ง2เพลงมาทบทวนช่องทางการสื่อสารกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ SMS นะครับสามารถส่งมาได้ที่ 4221441 นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์เข้าไปดูกันได้ www.channelvthailand.com นะครับ Instagram Line Facebook Channel V Thailand แล้วก็ Twitter นั่นก็คือ Channel V Thai ครับ
เอาล่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากแนะนำเพลงแบบไหนหรือว่าอยากจะขอเพลงแบบไหนเนี่ยนะคะก็ส่งมาได้ตามทุกๆช่องทางที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะเดี๋ยวตอนนี้ไปชม2มิวสิกวิดีโอที่เพิ่งแนะนำกันไปสดๆร้อนๆ
ครับ
Lies จาก Chef Chess แล้วก็ Riptide จาก Vance Joy ค่ะ
ซ่าภารกิจ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในรายการ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i นะคะกับช่วงนี้ซ่าภารกิจค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรที่วัยรุ่นเขากำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะคะเราจะนำมาเจาะลึกแล้วก็มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยเรามีซ่ารับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญร่วมรายการกับเราด้วยแล้วก็เชื่อว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนคุณจะต้องเคยได้ยินเพลงนี้อย่างแน่นอนนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าคนไม่สำคัญแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของเพลงเองเลยมานั่งอยู่ในสตูดิโอกับเรานะคะขอเสียงต้อนรับคุณต้น ธนษิตค่ะ
เย
สวัสดีครับสวัสดีครั้บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เชิญนั่งเลยนี
นั่งเลยนี่ซ่ารับเชิญของเรา
่
เริ่มต้นนะครับผมคงจะต้องมาพูดถึงย้อนกลับไปก่อน
ครับ
เพราะว่ามาจากบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่อบอุ่นมากก็คือ Academy Fantasia
ใช่แล้วอบอุ่นมากแน่นมาก
แน่นมากอะ
แน่น
ของกินก็แน่นด้วยครับ
โอ้
<laughs>
ย้อนกลับไปแรงบันดาลใจหรือจุดเริ่มต้นในการชอบที่จะเป็นคนร้องเพลงหรือเป็นศิลปินของเรานี่มันมาจากไหนเอ่ย
จริงๆจุดเริ่มต้นนะครับก็คือตอนแรกต้นก็ไม่ได้อยากจะเป็นนักร้องคือตอนแรกก็เฉยๆอยู่ก็คือยังไม่ได้คิดว่า
อืม ครับ
จะทำอาชีพอะไร
อ่าฮะ
จนกระทั่งตอนที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา
อืม
ก็คือได้ไปอยู่วงร้องประสานเสียง
อืม
เราก็เลยเข้าไปด้วยความที่ว่า
อืม
อยากเรียนวิชาอะไรง่ายๆไม่อยากเรียนอะไรซีเรียสเลยไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
อืม
อยากจะเป็นนักร้องหรืออะไรแต่ว่าแค่เราชอบร้องเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าไปแล้วก็
ครับ
ก็ไปร้องกับเขาไป ร้องประสานเสียงกับเขาแล้วสักวันหนึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
ทำได้ดีเป็นอะไรที่เราทำได้ดีแล้วก็
อืม
happy
happy มีความสุขอะไรเงี้ยครับก็สนุกสนานร้องเพลงหลั่นล้าแหกปากเป็นวันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
นี่แหละ จะยึดสิ่งนี้เป็นอาชีพแล้วจะกลับมาร้องเพลงแล้วจะเป็นนัก
ใช่ละ อืม
อืมเป็นจุดเริ่มต้น
ร้องอะไรเงี้ยครับ
จุดเริ่มต้นจากตรงนู้นเลยนี่แล้วกลับมาแล้ว
เลย อืม
ตามความฝันหรือสานฝันของตัวเองยังไงอะ
กลับมาก็คือมาออดิชั่นครับก็คือจะเป็นช่วงตอนนั้นเป็น
มาออดิชั่น
AF ซีซั่นที่6
อ่า
อืม
กลับมาพอดีก็ต้องก็ออดิชั่นมาตั้งแต่ซีซั่นที่6เลย
อื
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างความทรงจำสนุกสนุกในบ้าน
ม
Academy Fantasia
สนุกครับคือมันเป็นบ้านที่ เราไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรข้างนอกเลยอะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องข้างนอกเลยใช่นาฬิกา
อืม ไม่รู้เรื่อง เออ
อืม
ยังไม่รู้เลยแบบไม่รู้เวลาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราต้อง worry อย่างเดียวก็คือเรื่องของโจทย์เพลง
อ๋อใช่
เรื่องของการทำโชว์อะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องอื่น
อืม
ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
นะครับทำไปตรงนั้นอะหน้าที่ของตรงนั้นของเราให้ดีที่สุด
ใช่
เต็มที่กับมันมากที่สุด
แล้วก็มันก็เรื่องการเรียนก็คุ้มมาก
อืม
คือปกติเวลาเราไปเรียนร้องเพลงหรือเรียนเต้นหรือเรียนอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ จ่ายแพงนะ
แพงด้วยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งต้นเชื่อว่าเรียนแค่วันเสาร์
เออ อ
โอ้
อย่างเก่งวันเสาร์
๋อใช่
เวลาก็มี
วันอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแหละ
ใช่
อันนี้24 ชั่วโมงเลย
ใช่ครับเรียนทุกวันเลยเช้าเย็นเย็น
ทุกวันเลยดีจัง
ก็คือคุ้มคุ้ม
ชอบเลย
ชอบเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
ดีสนุก ใช่
ออกมาได้ตังค์ด้วยเพราะว่าสามารถเป็นศิลปิน
<laughs> เออ
อ่า
นะครับตอนนี้ก็เพิ่งแบบซื้อไปแบบ30-40
นะ
ล้านเอง
โอ้โหพี่ ไม่ขนาดนั้นครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
เออชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่แบบออกมาจากบ้านอืม
แรกๆก็งงครับ คือแรกๆออกมาก็แบบก็มีคนจำได้บ้างก็คือ
อืม
แบบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยแต่
อืม
เออ
ก่อนเขาไม่เคยสนใจอะไรเรา
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวไก่หรืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดละกัน
อ๋อ
ไม่งอกนะไม่งอกไม่
นะ ไม่
ไม่อยู่ใน
งอก
งอกเฮ้ยเราไม่กินถั่วงอก
choice อ่ะ
อืมไม่กินเหมือน
จริงๆ
จริงป่ะ
กันเข้าใจ
ใช่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่งอกนะ
ก็คือไป ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่
อ่า
โอเค
งอกก็ไป
อ่ะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่งอก
ป้านี่ป้าจำได้เลย
ป้าจำได้คือป้าแบบ
ป้าเป็ดจำได้เลย
เออ
หนูที่ร้องเพลงเมื่อคืนใช่ไหมลูก
โอ
เออ
อะไรอ้ย่างเงี้ยเราก็ใช่ครับป้าใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบป้าดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็เป็นอารมณ์นี้
เออ
แล้วป้า
เยอะ
ป้าแบบป้าดูอยู่ปั๊บสักพักเป็นไงป้าให้กินฟรี
ก็น้ำตาไหลพราก แน่เลย <laughs> ป้าชาร์จหนักกว่าเดิม
ไม่ ป้าไม่ให้กินฟรีไม่ใช่
เติมอีกอืม
ไม่หรอกคือ
มีเป็ดแผ่นบางเฉียบเลย เป็ดบางเจี๊ยบเลยอ่ะ
ให้ไม่ให้เนื้อให้แต่หนังด้วย
เอาไว้ เออนะ
ก็ดีครับก็คือก็นี่แหละก็มีคนรู้จักแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกมันจะงงมากเพราะว่าวันที่ประกาศผลเนี่ย
อ่า
อืม
มันเป็นการทำงานครั้งแรกเลยจำได้ว่าเป็นงาน ร้องเพลงอะไรสักอย่างคือ
ครับ
ทุกอย่างมันไปเร็วมากปุ๊บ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 ขึ้นรถตู้ลงร้องเพลงสด
ร้อง
เออ
อืม
คือเหมือนชีวิตการทำงานมันเริ่มต้นขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็คือมันก็มีก็เหมือนเราได้ทำงานเร็วกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ตั้งตัวไม่ค่อยทันเลย
เออนะก็ถือว่าชีวิตเปลี่ยนไปนะปกติวันๆอ่ะอยู่กับเพื่อน
อืม
ใช่
มีเวลาอยู่กับครอบครัวอันนี้มีงานเข้ามาเราก็ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
ด้วยนั่นเอง แล้วก็มีซิงเกิลออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะ
อ๋
ซิงเกิลแรกเลยที่ทำให้คนรู้จักต้นธนษิตคือ
อ
คือเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับ
อ
นะ
ื
โหน้ำคือ
ม เรียกน้ำตานะเพลงนี้
และพลังเสียงนี่สุดยอดอยู่แล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
feedback ในตอนนั้น
ที่ไปตอนนั้นดีครับแต่ว่ามันเสี่ยงหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำท่วม
อืม
อ๋
เราก็เลย
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
อ
เราก็งงเราก็ไม่ได้งงหรอกเราก็หวั่นๆอยู่ว่าเออแบบเฮ้ยจะมีใครเขามานั่งฟังวิทยุปะวะเขาก็ต้องเก็บของหนีน้ำท่วมกันป่ะ
อืมอืมก็ต้องเครียดกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต่ปรากฏว่าเออก็มีคนฟังอยู่แล้วก็เปิดเยอะอยู่เหมือนกันครับทำให้คนรู้จักเยอะว่าเอ้ยคนนี้ เพลงของต้นเพลงของต้นอะไรอย่างเงี้ย
ของต้นธนสิทธิ์
อืม
ใช่
นี่ อันนั้นก็คือซิงเกิลแรกเลยหลัง
นะ
ใช่ครับ
จากนั้นก็มีตามติดมาเรื่อยๆจักรวาล
ใช่มีจักรวาลมีภมรมีโดยไม่มีเธอแล้วก็ล่าสุดก็คือคนไม่สำคัญครับ
อืม
นี่แหละ
อืมนี่แหละคือประเด็นของเรา
อือหือ
ซึ่งเดี๋ยวเราพูดคุยกันในช่วงต่อไป
ในวันนี้ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
สำหรับคนไม่สำคัญแล้วก็ยังมีโดยไม่มีเธอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ามีการแข่งขันด้วยเพราะพี่เอกจะร้องเพลง Battle กันกับพี่ต้น
ฟีฟ่าลองไหมอ่ะ
ฟีฟ่าครับ
ไม่เป็นไรหนูเป็นกรรมการให้ได้หนูเต็มใจในการเป็น
มันก็ไม่แฟร์ป่ะมัน
ฟีฟ่าคร
กรรมการ
ก็ต้องร้องทั้งสองคนป่ะ
ับ พี่หายใจยังไม่ตรงคีย์เลยครับผม ให้พี่ร้องเพลง
<laughs> แล้วมาดูช่วงหน้านะคะว่าพี่เอกจะร้องเป็นยังไงหรือว่าจะต้องโยนภาระมาให้หนูต้อง
<laughs>
เฮ้ยแต่พี่เอกดูมีหน่วยก้านป่ะ
ร้องเพลงอีกแล้วว่า โอ
ดูน่าจะร้องได้ป่ะ
้พี่เอกดูมีพลังปอดนะพี่
ครับ
<laughs>
ฟีฟ่าจะให้พี่ทำอะไรบ้างเหรอครับ นี่เรียกว่าตะโกนเสียงจากคอล้วนๆ
เดี๋ยว ไอเลยไอล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเนี่ย
<laughs> ดูดิอ่ะ
นะเดี๋ยวช่วงหน้ามา พูดคุยกันต่ออย่างแน่นอน
ส่วนตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอของต้นมาให้ได้ดูกัน
ครับ
Come on
Yeah
ไปชมกันเลยค่ะ